อันนี้คือเอ่อสนามบินที่ เมียนมานะคะทุกคนโอ้ย ใหญ่เติบใหญ่โตมากแล้วก็ แล้วก็มีที่จอดรถที่กว้างมากๆด้วย แล้วก็รู้สึกว่าที่นี่ต้นไม้สวยมากเลย ต้นไม้ที่นี่เขารู้สึกว่าเขาเขาปลูกต้นไม้เยอะเนาะ แล้วก็มีต้นไม้ที่แบบว่า ใช่ใช่เป็นต้นไม้ที่แบบสวยมาก แล้วก็เป็นต้นไม้ที่แบบ แปลกๆไงทุกคนแล้วมันก็ดูสวยไปหมดเลย ว้าว ว้าวสวยมาก
จากนั้นนะคะก็จะเดินทางไปรับประทานอาหารนะคะทุกคนที่ร้านต้มยำกุ้งนะคะ ซึ่งเป็นอาหาร ไทยแต่เป็นคนมอญทำแต่เป็นคนพม่าทำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนนะคะน้องเตียงก็จะถ่ายตามถนนหนทางไปให้ทุกคนดูนะคะ
อ่า ตอนนี้ก็มาถึงร้าน ที่จะพามากินข้าวนะคะทุกคน เดี๋ยวมารีวิวอาหารที่พม่ากันเป็นยังไง รีวิวอาหารพม่าหนึ่งวัน ขอบคุณค่ะ เลย สวัสดีค่ะ ว้าว เป็นการเรียนต้อนรับที่แบบ ยิ่งใหญ่มากนะคะ ค่ะ อาจารย์ <laughs> อ่า อาจารย์ยูทูบเบอร์ yeah
พอเข้ามาถึงนะคะ เมนูแรกนะคะก็จะเป็นต้มยำกุ้งนะคะ ทุกคนขอบอกเลยว่า คือรสชาติของต้มยำกุ้งนะคืออร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ ทุกคนเราจะสั่งอะไรมา เพราะว่ามันจะมี อ่าเมนูมาให้เลือกนะคะ ว่าเราอยากจะกินอะไรก็คือสามารถสั่งได้นะคะ ทุกคนแล้วก็ การกินก่อนจะฉันข้าวนะคะ ทุกคนก็ต้องอ่าสวดมนต์ก่อนนะคะ ทุกคนเป็นพิธีการของมจรนะคะ ทุกคนซึ่งเตียงก็ต้องทำนะคะ และเพราะว่าการที่ก่อนกินข้าวก็ต้องนึกถึงเขาเรียกว่าอะไรทุกคนมันเป็นแบบ น้องเตงเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะทุกคนแล้วมันก็รู้สึกว่าดีแล้วก็ทำให้ใจเราปลอดโปร่งนะคะ ทุกคนและที่สำคัญนะคะ ใครที่ชอบกินเนื้อสัตว์นะคะ ก่อนกินรับประทานอาหารนะคะ ก็ควรสวดมนต์ภาวนาเผยแผ่ด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่า น้องตัวเองอะไม่อยากกินเนื้อสัตว์มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตั้งแต่เข้ามาที่นี่ก็คือไม่ค่อยอยากกินเนื้อสัตว์เท่าไหร่ เพราะว่า มันรู้สึกว่าทางพระพุทธศาสนาสอนให้ว่าการกินเนื้อสัตว์นะคือมันก็กินได้นะคะทุกคนแต่ว่า มันกินมากก็ไม่ดีนะคะทุกคนแต่ถ้าหากว่าเราทำความดี แล้วก็ เรารู้จัก กาลเทศะในการกินนะคะทุกคนมันก็จะเป็นอะไรที่ดีด้วยนะคะก็หมายถึงว่าดีต่อตัวเราเองนั่นแหละทุกคนไม่ได้ดีดีต่อคนอื่นเลย มันดีต่อตัวเราเองทั้งนั้นนะคะ ถ้าเราเลือกทำดีนะคะ มันจะดีต่อตัวเรา แต่ถ้าหากว่าเราเลือกทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ผลไม่ดีก็จะตามมากับตัวเรา แล้วมันก็จะเป็นเวรกรรมที่ติดตัวเราไปตลอดกาลนะคะ ทุกคน
หาเมนูเลยค่ะ เมนูให้เลือกเยอะไหมคะอาจารย์
ก็เยอะอยู่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เยอะ มีภาษาไทยด้วย
ไหนไหนไหนเอามีภาษาไทยได้เหรอ ไหน
ภาษาไทย
มีภาษาไทยด้วยแล้วก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็มีภาษาพม่านะคะ มีสามภาษาใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ใช่
อ๋อดีเลย
อันนี้เป็นเงินของเมียนมา
อันนี้หกพันจาร์ด
อ่าใช่
หนึ่งหมื่นจาร์ด หนึ่งหมื่นจาร์ดนี่เท่ากับเท่าไหร่เนาะเท่ากับกี่บาท
เอ่อ เอ่อท่านดรนอแสงหนึ่งหมื่นจาร์ดนี่เท่ากับกี่บาทไทย
หนึ่งจาร์ดหนึ่งหนึ่งพันจาร์ดเท่ากับเท่าไหร่คะ
กี่บาทไทย
เอ้ยหนึ่งหมื่นจาร์ด
หนึ่งหมื่นจาร์ดเท่ากับสองร้อยห้าสิบบาทไทย
เหรอคะ
อ่า อ๋อหนึ่งร้อย sorry หนึ่งร้อยบาท
อ๋อหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่ากับหนึ่งหมื่นจาร์ดใช่ไหมคะอ๋อเข้าใจละ
หนึ่งหมื่นจาร์ดใช่
อาหารตามสั่งเอ่อตามสั่งนะครับ สบาย ที่นะครับ
พี่สั่งเลยพี่สั่งก่อนหนูยังหาไม่ได้ อาจารย์เอาอะไรไปแล้ว
อาจารย์สั่งอะไรเอ่ย
คะน้าหมูกรอบเข้าไปแล้วพี่
กำลังเล็งอยู่ค่ะ
อ่า
อาหารไทยค่ะน่าทานมากเลย
มีอาหารไทยใช่โอ้ส่วนมากจะเป็นอาหารไทยนะเนี่ย
ใช่ ร้านอาหารไทยค่ะที่นี่
เอาเหรอ
ค่ะ
ที่นี่ร้านอาหารไทยเหรอคะ
ใช่ค่ะร้านอาหารไทย
เอ้าเพิ่งรู้ เพิ่งรู้นะเนี่ย
ชะอมกุ้งยังหาไม่ได้เลย
สั่งได้สั่งเลยค่ะ
ได้อะไรเอ่ยอาจารย์
อ๋อยังหาไม่ได้เลยน่าทานทั้งหมดเลยอ่ะใช้
ใช่ไหมคะโอ
่
น่ากินหมดเลยนะคะเนี่ย
ขาหมูพะโล้ไหมลองชิมไหม
เดี๋ยวเต็กต้องไปสั่งแล้วไปดูกันว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะคะ
แกงส้มชะอมกุ้ง แนะนำเหมือนกัน ไม่ ไม่ยังไม่สั่งยังไม่สั่ง
นี่นะคะทางพระอาจารย์นะคะ
อ่าบรรยายด้วย
เป็นไงบ้างคะอาจารย์รสชาติอาหาร
โอ้ยแซ่บหลายหลา
แซ่บหลายบ่อาจารย์
แมน
แซ่บแห้งหลายบ่
อันนี้เป็นพี่น้องชาวลาวเป็นบ่
แมนค่ะ
หมู่เฮานี่มาจากประเทศไทย เป็นมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ค่ะ
นี่น้องตุ๊กตาจะเป็นคนจากสปปลาวมาเรียนน้ำอ่ามาในกับพานักพานิสิตนี่
จ้า
มาเที่ยว มาทำความรู้จักกับพี่น้องชาวพม่าหรือเมียนมา
ค่ะ ค่ะ นี
เอ่อ เออก็ฝากพี่น้องชาวลาวเนี่ยเด้อลูกหลานมีเท่าใดปีหน้าก็ส่งมาเรียนเด้อ
นี่
จะดูแลอย่างดีเลย
ขอบคุณค่ะ
อาหารการกินที่อยู่ที่พักที่อาศัย
<laughs>
ดูแลให้มันลูกมันหลาน
ค่ะ
อ่าฝากเด้อพี่น้องชาวสปปลาว
จ้าอาจารย์ขอบคุณค่ะนี่
ครับผม
อาหารแซ่บบ่ค่ะแซ่บ พูดหลายดีหลาย
อันนี้เป็นอาหารพม่าอาหารเมียนมานี่
ข้าวผัด
ข้าวผัด คล้ายๆกับไทยคล้ายๆกับ
ผัดคือไทยแต่ว่าแต่ว่าคนพม่าเพิ่นเป็นคนเฮ็ดบ่
เมียน
กับแสดงว่าเป็นอาหารพม่า
พม่าเป็นคนเทศแซ่บหลาย
ต้มยำกุ้งชื่อร้านต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งอ่ะอ๋อ
ต้มยำกุ้งต้มยำหรือต้มแซ่บต้มยำแม่นบ่
คือ คือร้าน
ต้มยำเนาะค่ะ
ร้านร้านของพม่าแต่ว่าเป็นอาหารไทย
อ๋อเป็นอาหารไทยแต่อยู่พม่าก็เป็นอาหารพม่าเหมือนเดิม
คนไทยมากิน
<laughs> โอเคค่ะขอให้กินให้อร่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ มา เราจะไปดูอาหาร
อ่าจานเดียวมาเลย
มีแต่แบบเอออาหารน่ากินแฮง
กุ้งกุ้งกุ้ง สั่งกะเพราหมูกรอบให้หนูหน่อย ไข่ดาวราดข้าวมาเลย จัด
ร้านที่มากินข้าวในวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือมีชื่อว่าร้านต้มยำกุ้งนะคะ เป็น อ่าร้าน หรือว่าแบบเป็นอาหารไทยทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนคือเป็นอาหารที่น่าอร่อยมากและโต๊ะก็สามารถหมุนได้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีข้าวผัดด้วยนะ แล้วก็การจัดเตรียมโต๊ะอาหารนะคะ ทุกคนคือมันน่ากินมากๆเลยทุกคนเมนูนี้นะคะ คือน่ากินมากๆคือคุณตัวเองอะกินแล้วนะคะ ทุกคนคืออร่อยมากนะคะ ซึ่งนี่คือเป็นคน พม่านะคะ ทุกคนที่ทำนะคะอยากจะบอกว่าอร่อยมาก คนพม่าทำอาหารไทยอร่อยมากๆเลยนะคะ และคนพม่าก็พูดภาษาไทยได้ด้วยนะคะ ก็เพราะว่าส่วนมากคนพม่าก็จะไปทำงานที่ประเทศไทยเป็นส่วนมากนะคะ ทุกคน แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยพูดภาษาไทยได้นะคะ ทุกคนได้นิดหน่อยนะคะ ทุกคน ซึ่งเด่งก็ก็เพิ่งรู้นะคะว่าคนพม่าไปทำงานที่ไทยเยอะขนาดนี้
ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการเดินทางต่อนะคะ ทุกคนก็จะมี คลิป เป็นจัดเป็น อี พี นะคะ ทุกคนคลิปก็จะจัดเป็น อี พี ตั้งแต่เริ่มมาจากก็คือเริ่มจากมหาลัยเลยนะคะ ทุกคนก็ไม่รู้ว่า การมาพม่าครั้งนี้นะคะ ทุกคนจะได้กี่ อี พี นะคะ แต่ว่าก็จะจัดเป็น อี พี อี พี นะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการรับชมดูนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้ก็กินข้าวก็อร่อยมากๆทุกคนอร่อยทุกๆเมนูเลยนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้ก็ ทั้งพระอาจารย์ก็ฉันข้าวเสร็จแล้วนะเจ้าค่ะแล้วก็ ทางโยมแล้วก็อาจารย์เนาะเพื่อการกินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิออกเดินทางต่อนะคะ ทุกคนแล้วก็สิไปเปลี่ยนเบอร์นำทุกคนเดี๋ยวมาทาเบิ่งกันว่าจะเป็นแนวใด ไปขึ้นรถได้เลยค่ะ ไม่เข้าใจ ทุกคนเราก็จะมีผู้บ่าวพม่านะคะ ทุกคนมาส่งด้วยนะคะ ทุกคน มากั้งรูปให้บอ นะคะ ขึ้นข้างหน้านะคะ ทุกคน ไป นี่ กินเสร็จแล้วด้วยค่ะ ไปเดี๋ยวขึ้นรถก่อน ขึ้นรถค่ะ เดินทางต่อแหมใส่เสื้อขาวแบบนี้รู้สึกว่าแบบเหมือนตัวเองเป็นอาจารย์เลยในตอนนี้ รู้สึกแบบเวลาใส่เสื้อแบบนี้รู้สึกว่าแบบตัวเองแบบเพิ่มอายุมากขึ้น หรือว่าหน้าเราไปก็ไม่รู้ นี่ ผู้ชายจะเป็นการแต่งตัวใส่ผ้าถุงนะคะ ทุกคน เดินลงมานะคะ ทุกคนเขาก็จะมีการกางร่มให้นะคะ ทุกคนเออนั่นแหละกางร่มให้นะคะ แล้วก็ยางมาส่งจนฮอดรถเลยทุกคน สุดยอด
บริการดีเยี่ยม
บริการบริการดีแหงนะคะทุกคนห้องน้ำก็คือแบบเออสะอาดอย่างนี้ เป็นประมาณนี้นะคะ นี่ ประเทศพม่าต้นไม้หลายหลาย เอ้ยแพนเค้กกินข้าวอิ่มอยู่บ่
อิ่มค่ะ อาหารไทยอร่อยที่สุดที่นี่
แมนอาหารไทย
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
เดี๋ยวเดี๋ยว มื้อถัดไปเราจะกินเป็นอาหารของประเทศเมียนมาโดยตรงเลย อันนี้เป็นอาหารไทยแต่คนพม่าเฮ็ดเนาะก็ถือว่าแซ่บนะคะแซ่บทุกอย่างเลยนะคะแซ่บทุกเมนูเลยนะคะ อากาศที่นี่เป็นจังไดถ้าถามพูดเรื่องอากาศก็อากาศดีเนาะ เนื่องจากว่าเป็นหน้าฝนเนาะมันก็สิแบบอากาศเย็นๆสดชื่นเนาะ แต่ว่าที่นี่ต้นไม้หลายมันก็เลยอากาศบ่ร้อน ถ้าหากว่าที่ใดที่มีต้นไม้น้อยอากาศน่าจะร้อนแต่ถ้ามี ต้นไม้หลายอากาศจะบ่ร้อนทุกคน
ขอบอกเลยนะคะทุกคนว่าถนนของที่นี่นะคือสะอาดมากๆ แล้วก็มีต้นไม้เยอะมากๆด้วยนะคะ ดูแล้วสบายหูสบายตาอีหลีค่ะทุกคนแล้วก็ มีคงความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถนนหนทางนะคะ ก็ขับเลนขวาด้วยทุกคนขับเหมือนลาวเลย ซึ่งเตก็เพิ่งรู้นะเนี่ยที่แรกดูว่าขับเหมือนประเทศไทยฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ อี พี ต่อไปนั้นนะคะ เป็นการประชุมที่เมืองย่างกุ้งนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นการประชุมที่ใหญ่มากๆนะคะ ทุกคนซึ่งเตงก็ได้ถ่ายสาวงามประจำของที่นี่ด้วยนะคะ ขอบอกเลยว่าสาวงามก็คือสวยงามมากๆ สมคำล่ำลือจริง ๆนะคะ แล้วเตงก็ยังได้เห็นเต็มๆนะคะ การแต่งชุดแต่งกายของคน ประเทศพม่าแล้วก็คนมอญนะคะ ทุกคนผู้ชายใส่ผ้าถุงแทบทุกคนเลยนะคะ ผู้หญิงก็แต่งตัวสวยน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นชุดประจำประเทศที่สวยมาก